สวัสดีค่ะ ดูดวงตามราศีเกิดประจำเดือนพฤษภาคม 2564 นะคะ คลิปนี้เป็นของชาวราศีเมถุนค่ะ ซึ่งชาวราศีเมถุนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายน ถึงวันที่ 14 กรกฎาคมนะคะ หรือท่านที่มีลัคนาเกิดราศีเมถุนค่ะ เดี๋ยวเราจะหยิบไพ่มาทั้งหมด 12 ใบนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ขอวางไพ่ไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องของการงานการเงินความรักค่ะ และก็สุขภาพตามลำดับนะคะ เอาละค่ะ วันนี้คลิปของชาวราศีเมถุนนะคะ ความโดดเด่นของคุณอยู่ตรงตำแหน่งพันธุนะคะไพ่10เหรียญที่ผ่านมาเนี่ยชาวราศีเมถุนอาจจะรู้สึกมีความยุ่งยากลำบากใจในการแก้ไขปัญหา มีการปรับเปลี่ยนแนวทางการทำงานกระทันหันนะคะ แล้วก็ทำให้งานนั้นหนักหนาสาหัสหรือบางทีก็ทำให้หงุดหงิดบ้างนะคะ แล้วก็เกิดความรู้สึกว่าไม่มั่นใจนะคะ กลัวจะ มีผลกระทบนะคะ การเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่กระทันหันก็กลัวมีผลกระทบ แต่ว่าพอเดือนพฤษภาคมจะรู้สึกใจเย็นมากขึ้น แล้วก็รู้สึก วางแผนหรือการทำงานเนี่ยมันจะมีกรอบแนวความคิดหรือ การขอความร่วมมือเกิดขึ้น แล้วผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจะเข้ามามีบทบาทนะคะ มาช่วยเหลือตลอดจนจะมีเพื่อนร่วมงานที่ค่อนข้างที่จะมีศักยภาพมาช่วยเหลือทำให้การงานนั้นราบรื่นนะคะ แล้วทำให้ชาวราศีเมถุนเนี่ยได้รับคำชื่นชมยินดี ผู้ใหญ่ก็เชื่อมั่นในศักยภาพนะคะ เพราะงั้นเนี่ยเดือนพฤษภาคมคุณไม่ต้องไปหวั่นไหวที่เหมือนกับมองว่า สิ่งที่ทำเนี่ยมันจะดีไหมมันจะไปต่อดีไหม เพราะว่าไพ่ The Devil เนี่ยชาวราศีเมถุนก็กังวลนะคะ กังวลในความก้าวหน้าหรือกิจการงานที่ทำ ถ้าหากยังทำงานที่เดิมเนี่ย อาจจะมีงานที่เข้ามาแล้วตัวเองสะสาง แต่บอกได้เลยค่ะว่าพฤษภาคมค่อนข้างที่จะ ผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ การทำงานนั้นก้าวหน้ามากขึ้นนะคะ แต่ทีนี้ถ้าท่านใดที่สมัครงานไว้นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะมีการโยกย้ายนะคะ อัศวินถือไม้เท้านี่คือการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่การงานหรือได้งานที่ดีได้งานที่มั่นคงนะคะ หรือถ้าท่านใดที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ผลประโยชน์เนี่ยบางทีมันจะมาจากที่ตัวของชาวราศีเมถุนจะต้องวิ่งเต้นจะต้องติดต่อประสานงานกับลูกค้านะคะ หรือการใช้สื่อออนไลน์ของตัวเองมาเสริมทำให้ รายได้อาจจะหมุนเข้ามาดีแต่ว่าก็ยังไม่พอใจนะคะแต่ก็ยังไม่เหมาะที่จะลงทุนอะไรเพิ่มเติมอาจจะมีโอกาสนะคะพบเพื่อนพบปะผู้คนหรือมีเพื่อนฝูงนะคะมาชวนให้ทำกิจการร่วมกันแต่ก็จะบอกนิดนึงค่ะว่ายังไม่เหมาะนะคะ The Fool ก็หมายความว่า ตัวของชาวราศีเมถุนอาจจะ ไม่ถนัดในสิ่งนั้นแต่ถ้าไปช่วยฉาบฉวยนะคะช่วยได้นะคะเป็นบางเรื่องแต่ถ้าจะทุ่มเทหรือจะไปทำกิจการร่วมกับผู้อื่นนะคะหรือจะไปทำอะไรแปลกแหวกแนวอันนี้ก็ยังไม่เหมาะนะคะทีนี้ถ้าเป็นเรื่องขององค์กรที่ตัวเองทำนะคะก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเรื่องของอารมณ์นะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอเดือนพฤษภาคมเนี่ยชาวราศีเมถุนรู้สึกจะใจเย็นมากขึ้นนะคะถึงแม้ว่าไพ่ใบแรกของคุณนะคะ9ถ้วยนี่เหมือนกับ ตัวของคุณอาจจะไม่ค่อยจะ เอาอกเอาใจใครหรือไม่ค่อยที่จะคือทำแต่งานเนี่ยค่ะหรืออารมณ์อาจจะหงุดหงิดง่ายแต่ว่าจริงๆเนี่ยเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือนะคะทีนี้จะบอกนิดนึงค่ะว่าพอในเดือนพฤษภาคมชาวราศีเมถุนกลับกลายว่านิสัยจะเปลี่ยนแปลงนะคะรู้จักปรับตัวนะคะรู้จักการใช้วาทศิลป์ในการขอความร่วมมือนะคะอ่อนผ่อนตามหรือบางทีจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงระบบหรือระเบียบการทำงานที่ค่อนข้างที่จะทำให้ปวดหัวนะคะหรือเป็นเรื่องของการสะสางระบบที่มันมีความยุ่งยากแล้วทำให้เปลี่ยนแปลงกระทันหันเพราะงั้นเนี่ย แต่ชาวราศีเมถุนรู้สึกจะอยู่ได้ปรับตัวได้นะคะไพ่ The Devil นี่คือปรับตัวได้แต่ทีนี้ The Devil นะคะ ก็มีเรื่องของว่าให้ระมัดระวังนะคะบางครั้งเราอาจจะทำงานดีนะคะแต่ The Devil ก็ยังมีลักษณะของคนไม่ค่อยดีกับชาวราศีเมถุนในด้านของการ ชอบพูดนินทาใส่ร้ายป้ายสีหรือหักหลังคุณได้เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ทีนี้ไพ่ตรงตำแหน่งปัตตนิคือ8ดาบเนี่ย คุณอย่าไปใส่ใจอะไรมากค่ะเพราะว่ามันเป็นคนเดิมๆเรื่องเดิมๆเรื่องเก่าๆนะคะที่คาราคาซังแต่ถ้าใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์หรือไม่ต้องไปใส่ใจนะคะเดินหน้าทำงานต่อไปเนี่ยแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นแต่ถ้าไปโต้ตอบเนี่ย จะรู้สึกว่าคุณอาจจะเสียเปรียบนะคะแล้วทำให้กลายเป็นคนร้อนที่อยู่แต่อีกอันนึงก็เป็นเรื่องของวิตกกังวลกับผู้หลักผู้ใหญ่ในสายงานอาจจะโดนกลั่นแกล้งก็ได้นะคะ The Devil ก็ทำให้ตัวหัวหน้าหรือบุคคลสำคัญของที่ทำงานด้วยเนี่ยอาจจะมีการโยกย้ายตามวาระของเขาเพราะงั้นราศีเมถุนก็คงจะต้องปรับตัวถ้าหากในองค์กรมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นนะคะทีนี้ถ้าท่านใดที่สมัครงานไว้มีโอกาสจะได้ข่าวดีนะคะมีการโยกย้ายงานและก็ได้งานที่มั่นคงได้ผลประโยชน์ตามที่ตัวเองต้องการก็อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าทำธุรกิจส่วนตัวให้ประคับประคองธุรกิจของตัวเองไม่จำเป็นต้องไป ไปแปลกแหวกแนวหรือใครมาชักชวนให้ทำอะไรใหม่ๆก็ยังไม่ต้องทำเพราะว่าเรื่องของเงินลงทุนบางทีก็เครียดเหมือนกันว่า บางคนเนี่ยตรงตำแหน่ง The Fool เนี่ยก็เรื่องของค่าใช้จ่ายก็เยอะหรือก็กลัวเรื่องที่ว่าจะต้องไป หยิบยืมแต่ถ้าถามว่าหยิบยืมมีคนช่วยเหลือไหม The Fool นี่มีคนช่วยเหลือนะคะแต่ว่าถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่ถึงขนาดต้องไปกู้เงินมาลงทุนเพราะว่าให้ประคองอันเก่าก่อนจะดีกว่านะคะแต่ทีนี้ เราจะมาดูเรื่องของการเงินกันนะคะการเงินไพ่เจ็ดไม้เท้าก็มีเงินเข้ามาดีนะคะมีเงินเรื่องจากความขยันความอุตสาหะหรือแม้แต่เรื่องของรายได้ พิเศษหรืองานเก่าๆที่จึงทำหรือเป็นเรื่องของ คอมมิชชั่นนะคะแต่นี้ก็ยังมีรายจ่ายเรื่องของการปรับเปลี่ยนที่อยู่อาศัยหรือแม้แต่เครือญาติยังเป็นเสาหลักของครอบครัวหรือเป็นที่พึ่งของเครือญาตินะคะแต่ทีนี้ ก็ต้องระวังนะคะการ ช่วยเหลือคนมากเนี่ยบางทีก็ทำให้ตัวเองเจ็บช้ำน้ำใจนะคะเพราะตำแหน่งนี้ก็ยังแปลได้อีกว่า8ดาบถ้าหากให้ใครหยิบยืมเงินไปแล้วนะคะก็ไม่ได้คืนทำให้ตัวเองก็ เหมือนเวลาเราต้องการความช่วยเหลือเนี่ยมันอาจจะได้ช้าแต่เวลาใครอยากมาให้เราช่วยเหลือรู้สึกว่าคุณก็ให้ไปเงี้ยมันก็เลยทำให้การเงินของชาวราศีเมถุนอาจจะมีปัญหาตรงที่รอเงินจากการที่คนหยิบยืมไปแต่อันนี้ไพ่8ดาบนี่ตัวของชาวราศีเมถุนต้องพึ่งตัวเองแล้วก็หรือไปเอาเงินตัวเองออกมาใช้เองนะคะงั้นเนี่ย เรื่องของการเงินชาวราศีเมถุนจะต้องรอบคอบมากกว่านี้นะคะแต่โดยภาพรวมการเงินคุณนะคะก็คุณรู้ว่าจะใช้จ่ายอะไรแต่มันมีเหตุจะต้องจ่ายตลอดเวลาและที่สำคัญบางทีก็เป็นเรื่องของสุขภาพร่างกายของคนในครอบครัวด้วยนะคะเพราะงั้นเนี่ยต้องสำรองเงินไว้นะคะ เรื่องของความรักค่ะความรักถ้าเป็นตำแหน่งนี้นะคะ8ดาบ8ดาบความรักของชาวราศีเมถุนเรื่องของอารมณ์เรื่องของคนบุคคลที่3เข้ามาทำให้ มีปัญหาขัดแย้งกันไพ่ที่อยู่ข้างๆไม่ค่อยที่จะ ส่งเสริมนะคะทำให้ช่วงนี้ก็ระวังคำพูดหรือบางทีก็เป็นเรื่องของ เรื่องเก่าๆที่มันสะสมมานานเนี่ยความสัมพันธ์ของ ในสถานะครอบครัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะช่วงนี้ก็ ถ้าปรับตัวได้หรือ แยกกันอยู่สักพักหรืออันนึงใช้ความเมตตาหรือ เหมือนกับให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันหรือพูดกันได้ดีขึ้นก็มีนะคะเพราะงั้นเนี่ยเรื่องของคำพูดนะคะสำคัญถ้าหากในสถานะที่เป็นแฟนนะคะไพ่ The Hermit ไพ่ The Hermit สถานะเป็นแฟน นะคะ จริงๆแล้วที่ผ่านมาเนี่ยก็อาจจะรักกันจนรู้นิสัยใจคอกันแต่ช่วงหลังมาอาจจะเป็นเรื่องของการเดินทางไกลหรือหน้าที่การงานนะคะทำให้ห่างเหินกันนะคะแต่ทีนี้ มีไพ่3ถ้วยมาอยู่ตรงตำแหน่งปุตตะเนี่ยก็ระมัดระวังเรื่องของความอ่อนไหวนะคะ อ่อนไหวเพราะไม่ค่อยได้คุยกับแฟนหรือห่างกันเพราะหน้าที่การงานเพราะงั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะคะบางทีก็จิตใจจะไขว้เขวชาวราศีเมถุนที่เป็นสถานะที่เป็นแฟนก็ต้องหนักแน่นนะคะทีนี้ถ้าเป็นสถานะคนโสดตรงตำแหน่งไพ่นี้นะคะคนโสดเนี่ยเป็นเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามนะคะมีเกณฑ์ที่จะพบเจอคนที่ถูกใจในด้านของหน้าที่การงานหรืออันนึงเจอคนที่เป็นมีอายุมากกว่านะคะมีอายุมากกว่าอาจจะเป็นลักษณะของคนที่ มีครอบครัวมาแล้วนะคะแต่ว่าอันนี้ก็ต้องเช็คสถานะนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ย คุณรู้สึกดีแต่ว่าอาจจะไปเจอคนที่ยังมีเจ้าของหรือยังมีคู่คาราคาซังหรือกลายเป็นคนที่ เจ้าชู้หรือมาจีบเราแล้วก็ทำให้เรารู้สึกหวั่นไหวเพราะงั้นเนี่ยคนโสดก็ยังไม่ชัดเจนในเรื่องของความรักเพียงแค่มีความรู้สึกว่าคนนู้นมาชอบคนนี้มาจีบแต่ไปมาคนโสดก็ น่าจะเป็นลักษณะของตัวเองเนี่ยไปมุ่งมั่นเรื่องทำมาหากินแต่ว่าถ้าใครเข้ามาก็มักจะคุยกันแบบเพื่อนมากกว่านะคะ มาดูเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะสุขภาพร่างกายตำแหน่ง The Fool นี่นะคะ เรื่องของดินฟ้าอากาศแปรปรวนนะคะเรื่องของ การพักผ่อนน้อยนะคะการเฉลิมฉลองการพักผ่อนน้อยหรือการเดินทางไกลอันนี้ก็ต้องระวังนะคะหรือท่านใดที่เป็นนักดื่มนะคะก็ต้องระวังเรื่องของการใช้ยวดยานพาหนะนะคะอันนี้เราจะ มาดูเรื่องของโชคลาภนะคะโชคลาภ The Lover จริงๆชาวราศีเมถุนเนี่ยมีโชคลาภนะคะบางทีมีโชคในการเสี่ยงแต่ว่าเขาบอกว่าอย่าไปเสี่ยงอย่าไปทุ่มเทเยอะนะคะเพราะว่าเป็นลักษณะแบบ พอได้เงินมาเยอะก็จ่ายเยอะหรือเสี่ยงเยอะหรือได้เงินมาเยอะก็ฟุ่มเฟือยนะคะแต่อันนี้โชคลาภบางทีจะมาจากเพศตรงข้ามนะคะมาจากเพศตรงข้ามหรือบางทีเป็นเรื่องของคุณเป็นคนที่ เก่งในด้านของทำมาหากินคิดอันนู้นอันนี้คุณก็จะมีช่องทางในการ หาเงินเพิ่มเติมขึ้นนะคะมาเรื่องของ ข้อควรระวังนะคะตำแหน่งที่12นะคะ6ไม้เท้า6ไม้เท้าก็คือหมายความว่าเมื่อก่อนที่ผ่านมาเนี่ยชาวราศีเมถุนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ เหมือนกับเวลาจะทำอะไรไม่ค่อยมั่นใจไม่ค่อยแน่นอนนะคะอาจจะลังเลแต่ว่า พอตกสถานการณ์ตรงนี้ค่ะเขาก็จะบอกว่า จงเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองนะคะอย่าไปหวั่นไหวเพราะว่า หนทางข้างหน้ามันแน่นอนค่ะว่ามันจะต้องมีคนไม่พอใจเราที่เราจะได้ดิบได้ดีหรือหนทางข้างหน้ามันยังขลุกขลักการทำงานช่วงนี้ อย่าไปประมาทบางทีเราคิดว่าเราโอเคเราโดดเด่นแต่มันก็ยังมีคนที่ ขึ้นใต้น้ำอยู่นะคะแล้วก็เรื่องของการแปรปรวนอยู่ตลอดเวลาขอให้คุณรักษาความดีงามแล้วก็ มีมิตรภาพกับทุกคนนะคะแล้วอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้และสิ่งที่คุณตั้งใจสิ่งที่คุณ ขอความช่วยเหลือคุณจะได้รับผลตอบแทนนั้นนะคะเอาละค่ะอาจารย์ก็ดูแบบกว้างๆนะคะคลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ